สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญใจ Style นะคะ จะพามาดูวิธีการแปรรูปอะโวคาโดง่ายๆนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านบอกว่าโอ้โหไม่ชอบกินอะโวคาโดเพราะรสชาติของอะโวคาโดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมันนะคะ แต่บอกแล้วขวัญใจ Style บอกไปแล้วว่าอะโวคาโดเป็นไขมันชนิดดี HDL สูงนะคะ ดังนั้นกินไปเถอะนะคะ เพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยมันมีตัวไขมันเนี่ยช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ แต่บางคนบอกมันไม่ค่อยหวานทำไงดีคะ เราจะมาแปรรูปทำอะไรได้บ้างนะคะขวัญใจ Style เนี่ยก็จะบอกว่ามันแปรรูปได้หลายแบบมากนะคะ สิ่งที่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่ก็อาจจะเอาไปใส่กับน้ำกะทินะคะ เป็นอะโวคาโดน้ำกะทิก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปทำสลัดในสาย healthy นะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบกินสลัดไม่ชอบกินผักนะคะ แต่เด็กๆชอบแน่นอนนะคะ คนทั่วไปชอบแน่นอนก็คือไอศครีมอะโวคาโดนะคะวันนี้ขวัญใจ Style จะพามาทำวิธีทำไอศครีมอะโวคาโดพลังงานต่ำนะคะคำว่าพลังงานต่ำคืออะไรส่วนใหญ่นะคะอะโวคาโดนะคะบอกก่อนไอศครีมนะคะไอศครีมนี่จะประกอบไปด้วยนม หรือกะทินะคะ 2 น้ำตาลนะคะ 3 นะคะไข่ นะแต่ไอศครีมอะโวคาโดของขวัญใจ Style วันนี้นะคะ ไขมันนะไขมันจะเป็นไขมันที่มาจาก อะโวคาโดนะคะ นี่นะวันนี้ เป็นไขมันที่มาจากอะโวคาโดดังนั้นบอกแล้วว่าไขมันชนิดดีไอศครีมนี้ก็ออกเป็นรสชาติมันนะคะ มันแน่นอนนะอร่อยแน่นอนนะคะ อันที่สองตัวนี้แทนนมกับกะทิได้นะคะ อันที่สองเราจะใช้อะไรนะคะ อันที่สองเราจะใช้ น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง ตัวน้ำผึ้งเองนะคะเป็นตัวน้ำตาลที่ ดีกว่าตัวของพวกน้ำตาลทรายอีกนะคะ ช่วยในเรื่องของ ความหวานได้ด้วยนะคะ หรือจะใช้ น้ำตาลจากหญ้าหวานเคยได้ยินไหมหรือซีเวียนะคะ มันเป็นน้ำตาลที่ ช่วยในสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานสามารถทานได้นะคะหญ้าหวานนี่ก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญ ความหอมหวานนี่มาจากมะพร้าว1ลูกเลยนะคะ เป็นสูตรพลังงานต่ำนะคะ ไม่ใส่ไข่นะคะ เพราะว่าจริงๆไข่บางคนไม่รู้ว่าจริงๆนะไอศครีมต้องใส่ไข่นะคะ แต่ตัวเนี้ยขวัญใจ Style จะพามาทำไอศครีมอะโวคาโดพลังงานต่ำนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะว่าทำอะไรยังไงบ้างนะคะ อ่ะสิ่งแรก ก็คืออะโวคาโดนะคะ วันนี้ขวัญใจ Style จะ พาใช้อะโวคาโดจำนวน2ผลนะคะ เลยอะโวคาโด2ผลเป็นอะโวคาโดสุกนะคะ วิธีการนะคะ การเลือกนะ ต้องเป็นอะโวคาโดสุกเท่านั้นนะ ถ้าเป็นอะโวคาโดดิบเป็นยังไงก็อะโวคาโดดิบนี่ก็คือมันไม่นิ่มนะคะ และมันจะมีรสชาติขมนะคะอะโวคาโดสุกก็คือเวลาที่เราบ่มไว้เนี่ยมันเวลาจับดูแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะนิ่มนะคะ เทคนิคการดูอะโวคาโดอีกอันนึงคือถ้าเราบ่มไว้แล้วมันเหี่ยวนะคะ อย่าไปใช้มันนะ เพราะว่าเป็นอะโวคาโดที่ไม่ แก่นะคะ หรือไม่สุกแก่มันทำให้มันอ่อนเกินไปมีรสชาติขมนะคะ ดังนั้นรสชาติของอะโวคาโดมีผลในการทำไอศครีมด้วยนะคะ ความมันความอะไรก็เหมือนกันนะคะ แล้วแต่นะคะว่าจะใช้อะโวคาโดพันธุ์ไหน ซึ่งขวัญใจ Style ไม่ได้บอกอยู่แล้วว่าอะโวคาโดเนี่ยมันดีค่ะมันดีดังนั้นพันธุ์ไหนก็อร่อยทำเอาทำไปเถอะค่ะ นะคะรสชาติแต่ถ้าเป็นแฮสนะคะ ก็ลูกก็จะเล็กหน่อยนะคะ ก็ต้องเพิ่มปริมาณผลเพิ่มมากขึ้น ลูกใหญ่ก็ใช้สัก2ผลนะคะอ่ะวันนี้ ก็ใส่ลงไปนะคะ2ผลใส่ลงไปในนี่ ปึ๊บ ก็อะโวคาโดที่ขวัญใจ Style ใช้นะคะ สังเกตช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงพฤศจิกาธันวาก็เป็นอะโวคาโดที่เขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวช้านะคะ เก็บเกี่ยวช้าก็เลยยังมีอยู่นะคะ ลูกที่2ใส่ลงไป ก็อย่างที่บอกนะคะ ไขมันของเขาเป็นไขมันชนิดดีนะคะ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปใส่นมใส่กะทิที่มันทำให้มีคอเลสเตอรอลนะคะ เป็นสูตรที่ทำเหมาะที่สุดในการทำเป็นไอศครีมนะคะ แต่ก็ยังว่านะคะ คือบางทีผลมันก็อาจจะลด มันอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ว่ามันเพื่อสุขภาพนะคะ มูลค่าก็จะแพงหน่อย มันจะสไตล์ใส่ไปแล้ว2ลูกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่มะพร้าวได้แล้วนะคะ มะพร้าวอ่อน1ลูกนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สามารถใส่เนื้อลงไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็มา ปั่นสักหน่อยนะ ให้ละเอียดเดี๋ยวเราจะมาเติมพวกน้ำผึ้งนะคะ นี่เป็นน้ำผึ้งนะคะใส่1/4ถ้วยนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะทำไมต้องใช้น้ำผึ้งนะคะ จริงๆถามว่าจะใช้เป็นหญ้าหวานได้ไหมนะคะ ทั้งหมดเลยได้ไหมนะคะ จริงๆขวัญใจ Style ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าตัวน้ำผึ้งเองก็อาจจะมีส่วนของน้ำตาลที่ทำให้เวลาทำไอศครีมแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นเกล็ดนะคะ ไม่เป็นเกล็ดก็คือมันจะเนียนละเอียดนะคะ น่ารับประทานนะคะ ก็ใส่ไป นะน้ำผึ้ง1/4ถ้วยนะคะ ตามด้วยอะไรเอ่ย ตามด้วยน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวนี้มันทำเป็นน้ำเชื่อมได้ด้วยนะคะ มันมีแบบน้ำเชื่อมขาย ใส่ลงไปไม่เยอะค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ นะคะ เพื่อเพิ่มความหวานนิดเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ก็น้ำผึ้งลงไปนะคะ แล้วก็น้ำหญ้าหวาน เรามาทำไอศกรีมกันนะคะ การตั้งค่าเครื่องนะคะ ตัวนี้ยี่ห้อนี้ก็จะเป็นใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะ นี่จะมีโหมดไอศครีม แล้วก็โหมดเห็นไหมเอ่ย โอ้ โหมดไอศครีมนะคะ เราใช้โหมดไอศครีม 1ชั่วโมงตรงเป๊ะนะคะ กด สตาร์ทได้เลยนะคะ ไอศครีมของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อปั่นแล้วเนี่ยต้องเอาไปใส่ในตู้เย็นอีก1คืนนะคะ สังเกตว่าก็ จะแข็งขึ้นนะคะ แล้วก็เนื้อเนียนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่กล่องหรือเอาไปใส่บล็อกสำหรับทำไอศครีมแท่งก็ได้นะ น่ากินมากๆเลย สามารถทำเป็นไอติมแท่งได้ด้วยนะคะ ใส่ในบล็อกนี้เลย